กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสาธุชนทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ พบกับ Ai Channel ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในบรรยากาศซึ่งกำลังร้อนระอุในบรรยากาศซึ่งการติดตามข่าวเกี่ยวกับวัดพระธรรมกายกำลังร้อนแรงนะครับ สังคมโดยรวมให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ เรื่องของวัดพระธรรมกายกำลังถูกลากเข้าไปเป็นประเด็นการเมืองนะครับ แต่ที่น่าดีใจน่าชื่นใจเป็นอย่างยิ่งคือ เริ่มมีคนที่เป็นกลางๆ คนที่ไม่เคยเข้าวัดพระธรรมกาย คนที่มีใจสะอาดเป็นธรรม เริ่มจับตาเริ่มส่งเสียง เริ่มตั้งคำถามไปยัง ดี เอส ไอ ไปยังทุกคนที่มีส่วนในการขับเคลื่อนขบวนการนี้ เช่นมีคำว่าแก๊งรับงานสึกพระ เช่นมีคำว่าทำไมนายแพทย์มโนซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ไปแถลงข่าวที่ ดี เอส ไอ ทำไมทีมงานทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ถึงมีความกระเฮี้ยนกระหือรือที่จะทำเรื่องนี้ให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ทำไม ดี เอส ไอ ไปถึงหน้าวัดพระธรรมกายแล้ว ถึงไม่ยอมเข้าไปในวัด ทำไมมีความจำเป็นอะไรยังไงที่จะต้องรีบจัดการเรื่องนี้เกี่ยวกับพระซึ่งอาพาธอยู่ในวัด ทำไมต้องรีบจัดการให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดถึงขนาดจะต้องมีฮอมีรถหุ้มเกราะบางคนนะครับถึงขนาดเชียร์ให้เอาทหารมาปิดล้อมมาฆ่าคนในวัดพระธรรมกาย มันเกิดอะไรขึ้นในสังคมขณะนี้ สังคมโดยรวมกำลังตั้งคำถามและก็อึงมี่กันไปหมดนะครับ เมื่อเช้านะครับ ผมได้ดูข่าวนะครับ ก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์สิโรจน์นะครับ ที่ทีวี ยี่สิบสี่ นะครับ เอ่อ อาจารย์ศิโรตม์คล้ามไพบูลย์ได้ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการทำงานของ ดี เอส ไอ และพี่มโนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นถึงได้ทำลักษณะอย่างนี้ แม้กระทั่งการไปขอร้องให้ท่านสมเด็จช่วงได้เข้ามาเป็นคนกลางเรื่องนี้ มีคำถามมานะครับว่าก็ก่อนหน้านี้ไม่ใช่เหรอครับที่ ดี เอส ไอ ก็ตั้ง ข้อกล่าวหาสมเด็จช่วงเกี่ยวกับเรื่อง รถโบราณ แล้วขณะนี้ทำไมจะต้องไปขอให้ท่านเข้ามาเกี่ยวข้อง มีความต้องการมีจุดประสงค์อะไรที่ซ่อนอยู่หรือเปล่านะครับ หรือแม้กระทั่งการทำหนังสือมาถึงเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี หรือ ยื่นไปให้ทางมสอะไรประมาณนี้สังคมตั้งคำถามมาที่ ดี เอส ไอ และทีมงานว่ากำลังคิดกำลังจะทำอะไรจริงหรือไม่ที่เขาลือกันว่ารับงานมาจริงหรือไม่ที่มีธงในการที่จะล้มวัดพระธรรมกายให้ได้ในเร็ววัน สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ เอ่อ เป็นคำถามที่อึงมี่ไปหมดในสังคมตอนนี้ แม้กระทั่งวันที่มาที่สภ.คลองหลวง ก็มีคนไปลือกันว่ามีทหารหน่วยซีลหรือตำรวจไม่แน่ใจจำนวนเป็นร้อยนายอยู่ด้านหลังสภ.เมืองคลองหลวง สิ่งเหล่านี้ ดี เอส ไอ ต้องตอบคำถามสังคม และจริงหรือไม่ครับว่าธงของงานนี้คือต้องการจับหลวงพ่อธรรมชโยสึกให้ได้ไม่ว่าจะเป็นวิธีการไหนยังไง เป็นสิ่งซึ่งสังคม เริ่มมีกระแสคำถามเหล่านี้เรียกร้องความเป็นธรรมเรียกร้องความยุติธรรมทั้งทั้งที่คนเหล่านั้นไม่ได้เข้าวัดพระธรรมกายแต่เขาเริ่มทนไม่ไหวที่เห็นความอายุติธรรมกำลังเกิดขึ้นกับพระอายุ เจ็ดสิบสอง ปีและกำลังอาพาธอยู่นะครับนี่คือสังคมโดยรวมตอนนี้ข่าวโดยรวมณวินาทีนี้ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีข้อ เรื่องแปลกๆที่อยากจะให้สาธุชนทุกท่านได้ตั้งข้อสังเกตนะครับมันก็เป็นเรื่องเล็กๆนะครับไม่ใหญ่อะไรมากเช่นว่าบุคคลที่มีการขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องวัดพระธรรมกายนี่ส่วนใหญ่ก็จะมีตัวอักษรพอพานนะครับเช่นพระพุทธอิสระนะครับ ท่านไพบูลย์คุ้มฉายา คุณไพบูลย์นิติตะวันนะครับท่านพิสิทธิ์วงเมืองนะครับหรือแม้กระทั่งคุณไพศาลพืชมงคลนะครับที่ไม่มีพอพานก็มีอยู่สองคนนะครับก็คือนายแพทย์มโนนะครับแล้วก็คุณธรรมนูญนะครับก็เป็นเรื่องแปลกๆนะครับเป็นเรื่องซึ่ง ให้จดจำไว้ในช่วงเวลาเหล่านี้นะครับเรื่องที่สองก็คือ ดี เอส ไอ กล้าไปแม้กระทั่งในคุกแต่ไม่กล้าเข้าวัดพระธรรมกายก็เป็นเรื่องแปลกนะครับเรื่องที่สามก็คือก่อนหน้านี้ก็เคย จะหาวิธีที่จะเขาเรียกว่าตั้งข้อหากับสมเด็จช่วงแต่ตอนนี้กลับไปจะขอให้สมเด็จช่วงได้มาเคลียร์เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแปลกอีกเรื่องหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้นะครับผมมีเรื่องที่จะต้องถามนายแพทย์มโนหรือพี่มโนของผมอีกสักเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่พี่มโนเนี่ยได้ไปบอกว่ารู้เส้นสนกลในในวัดพระธรรมกายทุกอย่างรู้ละเอียดรู้มีจุดนู่นจุดนี้เยอะแยะมากมายนะครับและสุดท้ายก็ได้มาบอกว่าการที่หลวงพ่อธรรมชโยเนี่ยมีรหัสเรียกว่าหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยมาจากนิสัยส่วนตัวของหลวงพ่อที่เปลี่ยนกลับไปกลับมาเป็นร้อยครั้ง ก็เลยได้ชื่อว่าหนึ่งศูนย์หนึ่งจริงๆไม่ใช่นะครับอยากจะบอกสาวกของพี่มโนและคนที่ไม่เข้าใจวัดพระธรรมกายว่าหนึ่งศูนย์หนึ่งเท่าที่ผมไปสอบถามมาเนี่ยเป็นรหัสก็คือหมายเลขโทรศัพท์ภายในแค่นั้นเองครับภายในเวลาจะโอนก็หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์สองเขาก็เลยเรียกหลวงพ่อว่าหนึ่งศูนย์หนึ่งเพราะเป็นรหัสโทรศัพท์ภายในเหมือนกับในองค์กรในบริษัทต่างๆที่จะมีรหัสมีชื่อเรียกกันโดยเฉพาะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยครับเพราะฉะนั้นพี่มโนอย่าไปทำให้คนทั่วไปที่เขาไม่ได้ติดตามข่าวได้รู้เนี่ยไปให้เขาเข้าใจสับสนนะครับพี่มโนและอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่จะถามพี่มโนว่า มีคนฝากผมมาบอกว่าทำไมพี่มโนเวลาให้สัมภาษณ์โทรทัศน์หรือออกรายการเนี่ยจะไม่พยายามให้เห็นไรฟัน ยิ้มก็ยิ้มแบบเล็กน้อย หัวเราะก็พยายามที่จะไม่ให้เห็นข้างใน ปรากฏว่ามีคนไปเก็บภาพพี่มโนมาว่าเออลักษณะฟันของพี่มโนเนี่ยมันดำไปหมด ผมก็ไม่อยากจะคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากวิบากกรรมหรืออะไรนะครับ และผมก็ยังคิดว่าเป็นไปได้ไหมที่มีการตกแต่งภาพ พี่มโนช่วยโชว์ฟันโชว์ปากของพี่ให้สื่อเห็นชัดๆหน่อยได้ไหมครับ ว่าจริงๆแล้วเป็นยังไง เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นประเด็นเล็กน้อยที่มาถามมาพูดกันก็จะฝากประเด็นต่างๆ เหล่านี้ไว้ใน Ai Channel ประจำวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ